สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ กำลังจะเอารถ ลงจากสไลด์นะคะ บอกแล้วค่ะว่าซื้อรถกับสาวขวัญนะคะ ก็บริการส่งรถนะคะ ทั่วประเทศนะคะ อันนี้สมุทรสาครนะคะของเรานะคะก็คือว่าส่งฟรีนะคะ สวัสดีค่ะน้องแจนจะเป็นตัวแทนของเป็นหลานของคุณออนประภาโบหลงนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องกันว่า ซื้อรถรุ่นไหนนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์กี่วันอนุมัตินะคะ แล้วก็ทำอาชีพอะไรนะคะอ่ะ แจนป้าเฮ็ดไฟแนนซ์จากมือ
สามมือจ้ะ
สามมือแล้วก็ป้าเฮ็ดอาชีพอหย่าง
สามมือ ก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้างเนาะรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ ไฟแนนซ์3 วันเป็นของไฟแนนซ์ของตรีเพชรนะคะ แล้วก็ลูกค้าออกรถรุ่นไหนไป
ISUZU ออโต้ค่ะ
ออโต้อันเป็นคันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับครอบครัวนี้
ห้าจ้ะคันที่ห้า
เป็นคันที่ 5แล้วจ้า แล้วก็อยากบอกลูกค้าที่เห็นคลิปนี้บอกว่าถ้าซื้อรถต้องซื้อ ISUZU ซอแสงมงคล กับเซลล์ไผ่
กับพี่ขวัญค่ะ
ขวัญฟาบอกเนี่ย กับพี่ขวัญนะคะ
มาซื้อรถกับพี่ขวัญนะคะ
จ้ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ ISUZU รุ่นไหนนะคะ ทักมาได้นะคะ มือถือและ ID Line นะคะ 0624564669 ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตส่งมอบความสุขให้ลูกค้าที่จังหวัดสมุทรสาครก่อนนะคะ รถบริการส่งรถสไลด์ถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอให้ร่ำรวยเฮงๆ อย่าลืมนะคะ 6549 ค่ะงวดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ